วันนี้จะมาคุยกับแฟนเพจครับ ว่าผมมาแคนาดาทำไมนะ ปัจจุบันนี้ผมอยู่ใน เรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่ในช่วงเวลาของการ ต้องใช้คำว่าอะไร ปัจจุบันนี้ผมตกงานอยู่นะ มีเวลาหางานอยู่สองเดือนนะครับ ผมเช่าห้องที่นี่นะครับ แล้วจะหมดสัญญาภายในสองเดือน วันนี้ผมจะมาบอกว่าทำไมผมถึงเลือกมาทำงานที่แคนาดานะ แคนาดามีดีอะไรนะฮะสำหรับคนที่ อาจจะอยากย้ายประเทศนะครับ หรือติดตามข่าวเรื่องย้ายประเทศนะครับ จะรู้ว่า แคนาดาเนี่ยเป็นประเทศที่มีคุณภาพชีวิตดีนะครับ อากาศดี การศึกษาดี ต้องเรียกว่าอะไรอะสภาพแวดล้อมโดยรวมดี ผู้คนดี นะฮะ ขนส่งสาธารณะดี สวัสดิการดี เมื่อเราเป็นคนประเทศเขา แต่ก็ต้องจ่ายภาษี ถามว่าเยอะไหม สำหรับประเทศที่เจริญแล้ว ผมว่ามันมันก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะ เมื่อเทียบกับสิ่งที่เราได้นะครับ แวนคูเวอร์คือเมืองที่คุณภาพชีวิตดีติดอันดับโลกเมื่อปีที่แล้วนะฮะ อันดับเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ ลองไป search ดูแล้วก็ปัจจุบันนี้ อาจจะเลื่อนอันดับตกลงไปหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าเขาจัดอันดับกันทุกปีนะสำหรับผมคิดว่าดีไหม ที่มาอยู่ก็คิดว่าดีนะฮะ การมาอยู่ที่นี่ถึงผมจะไม่ใช่พลเมืองที่นี่ นะครับ การมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ไม่ได้ลำบากนะครับคำว่าไม่ลำบากก็คือเวลาผมจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ย มีขนส่งสาธารณะ เราจะขนของย้ายของเราจะซื้อของเดินทางกลับบ้านหรืออะไรเงี้ย ขนส่งสาธารณะจำเป็นมากนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ไทยเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะมีรถยนต์ส่วนตัวเนาะ ถ้าใครมีรถยนต์ส่วนตัวก็จะไม่รู้สึกถึงเรื่องนี้นะครับ ว่ามันจำเป็นยังไง คนที่ไม่มีเนี่ยเขาถึงจะรู้ แต่ต่างจังหวัดบ้านเราก็จะมีมอไซค์เนาะ เออ มีมอไซค์แล้วคนที่มีมอไซค์ก็ไม่ได้ซื้อของอะไรมาก เพราะไม่มีเงินจะซื้อ ถ้าให้ผมพูดง่ายๆคือบ้านเราใครสบายก็สบาย ใครลำบากก็ลำบากไป ทีเนี้ยเขาจะมี สิ่งอำนวยความสะดวกประมาณเนี้ยให้คนที่ใช้คำว่าอะไร ให้คนที่ ไม่ได้มี เหมือนคนอื่นนะครับ สามารถเริ่มต้นชีวิตหรือใช้ชีวิตเออสามารถใช้ชีวิตได้ง่าย นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการศึกษานะครับ ผมไม่รู้ว่าอันดับที่เท่าไหร่ของโลกนะ แต่ว่าเป็นประเทศที่จัดว่ามีการศึกษาดีนะครับ ถ้าเทียบกับโรงเรียนที่ลูกผมเรียนที่ไทยเนี่ย ค่าเทอมปีละแสนกว่าบาทนะครับ ไม่รวมอุปกรณ์อีก นะฮะ อุปกรณ์อีกสักนิดนึงอ่ะ ค่าชุด ค่าหนังสือ แล้วก็พวกทำกิจกรรมอะไรที่โรงเรียนประเภทที่ลูกผมเรียนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไบลิงกัวสามภาษาเนี่ย จะต้องมีกิจกรรมอะไรที่เราต้องเสียเงินอยู่เป็นประจำนะครับ มันก็อาจจะไม่มากหรอก ผมทำงานที่เนี่ยแล้วก็เสียภาษีนะครับ ลูกผมได้เรียนฟรี แล้วคุณภาพโรงเรียน นะครับ คุณภาพโรงเรียนก็คือสถานที่ สนามเด็กเล่น คือคุณภาพของโรงเรียนน่ะ ดีกว่าโรงเรียนปีละแสนกว่าบาทที่ไทย ก็ของเขาใหม่กว่านะ ใหม่กว่าเลยนะครับ เขาอาจจะไม่ได้ตกแต่งให้ดูโอ่อ่า แต่ว่าเขาใช้วัสดุที่ดีแล้วก็ใหม่ สภาพแวดล้อมเหมาะที่จะให้เด็ก แบบเขาเรียกว่าใช้ชีวิตเรียนอยู่ในนั้นน่ะนะครับ สำหรับการศึกษาก็เท่าที่ผมถามลูกเรียนแบบวิชาการน้อยกว่าที่ไทยนะฮะ ได้เล่นมาก มีกิจกรรมให้ทำมากนะครับ ผมถามลูกผมคือ เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างแบบเกเรไหมบูลลี่ไหมเหมือนเวลาเราพาลูกมาเรียนต่างประเทศก็จะมีเรื่องแบบบูลลี่หรือเปล่านะฮะ ก็ลูกผมบอกว่าเด็กที่เนี่ย เกเรน้อยกว่าที่ไทยนะ เกเรน้อยกว่า ลูกผมเรียนโรงเรียนแบบแพงแล้วนะ แต่เด็กที่เนี่ยเกเรน้อยกว่า อันนี้คือโรงเรียนฟรีนะ ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าเราอยู่โซนไหนด้วย อย่างโซนที่ผมอยู่เนี่ยเป็นย่านคนรวยนะครับ บ้านหลังละ แปดสิบร้อยกว่าล้านอะไรประมาณเนี้ย ถนนเส้นที่ผมอยู่นะฮะ แต่บ้านที่นี่มันแพงอะ แบบนี้มันก็จะเกือบร้อยล้านแล้วนะ สำหรับที่บอกว่าสภาพแวดล้อมดีก็คือแบบนี้นะครับ คือ ตรงนี้นี่เป็นสวนสาธารณะแถวแถวที่ผมอยู่นะฮะ แถวแถวบ้านผมเลย ที่นี่คือเราอยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับ ไม่ไกลจากที่ที่เราอยู่จะมีสวนสาธารณะ มีธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติทั้งที่เป็นแบบคล้ายๆป่าแบบนี้แล้วก็สนามเด็กเล่นนะฮะ ลูกเรียนฟรี รักษาพยาบาลฟรีทั้งครอบครัวนะครับ เมื่อเราทำงานจ่ายภาษี ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ประชาชนที่นี่นะฮะ อันนี้คือเหตุผลที่ผมเลือกมาที่นี่นะครับ ต่อมา ก็คือ ที่นี่นะครับ ว่ากันว่ามีโอกาสได้ พี อาร์ ง่าย อันนี้คือสำคัญที่สุดนะครับ มีโอกาสได้ พี อาร์ ง่าย พี อาร์ คืออะไร ผู้อยู่อาศัยชั่วคราวถาวรนะครับ ก็คือไม่ใช่ประชาชนนะฮะ เป็นผู้อยู่อาศัยชั่วคราว แต่ว่าอยู่ได้ถาวร ก็อาจจะต้องไปต่ออายุนะครับ ต่ออายุ พี อาร์ เรื่อยๆ แต่เขาจะอนุญาตให้ต่ออายุไปเรื่อยๆ มันจะคนละแบบกับวีซ่านะฮะ วีซ่าคือ ต้องมีเหตุผลจริงๆอ่ะ ถึงจะอยู่ได้ว่าขออนุญาตเที่ยวหรือขออนุญาตทำงาน หมดวีซ่า มีนายจ้างไหม นายจ้างต่อให้ไหม ถ้าไม่มีก็กลับ แต่ถ้าเกิดผมได้ พี อาร์ หมายความว่าผมไม่มีงานทำ ผมก็อยู่ได้ ก็คือเขาให้อยู่ ให้อยู่แบบตกงานไปอย่างนั้นแหละ นะครับ ก็คือ เรามาทำงานปกติ ถ้าเกิดเราจะย้ายงานนะครับ เออ ถ้าเกิดเราจะมาเอา เราจะมาก่อน เราต้องขอ แอล เอ็ม ไอ เอ คือใบอนุญาตจ้างงาน แล้วเอาใบอนุญาตจ้างงานไปขอ work permit ใบอนุญาตทำงานนะครับ ทีนี้พอผมอยู่ที่นี่แล้วผมอยากย้ายงานใหม่ ผมก็ต้องขอ แอล เอ็ม ไอ เอ ใหม่ ถ้า แอล เอ็ม ไอ เอ เก่าหมดอายุ แล้วก็ไปขอใบอนุญาตทำงานในที่ทำงานใหม่ คือมันจะมีขั้นตอนที่ทำให้ เราหางานที่นี่ยากอยู่ยาก ไม่มีใครรับเราง่ายๆนะฮะ คือเดินเดินไปไปทำงานทั่วไปทำงานธรรมดาอะไรเงี้ยยาก มันจะต้องเป็นอาชีพที่พิเศษ แล้วอาชีพที่พิเศษเนี่ย คือยิ่งมันพิเศษอะเลือกคนที่นี่ คนเก่งที่นี่เลยมันจะง่ายกว่าไหมนะฮะ นั่นแหละ ทีนี้คือมันเลยอยู่ยาก แต่ถ้าผมได้ พี อาร์ ผมจะเดินเข้าไปสมัครงานที่ไหนได้หมด ไม่ต้องขอใบอนุญาตทำงาน ก็คือผมเดินเข้าไปถามว่า อยากทำงานล้างจาน มีตำแหน่งว่างให้ผมไหม เขารับเลย แต่ถ้าสมมุติผมไม่ใช่ พี อาร์ ผมบอกว่าอยากทำงานล้างจาน มีตำแหน่งว่างไหม เขาจะต้องไปทำ แอล เอ็ม ไอ เอ ให้ผมซึ่งใช้เวลากี่อาทิตย์ไม่รู้ พอได้ใบนั้นเสร็จก็ไปทำ work permit ก็คือใบอนุญาตทำงานอีกกี่อาทิตย์ไม่รู้หรือเป็นเดือน แล้วก็เสียเงินด้วยนะครับ แล้วก็ขออนุญาต ที่นี่จะให้ผ่านไหมอีก นะฮะ มันก็เลยทำให้ นั่นแหละ เมื่อเราแค่มาทำงานเฉยๆแล้วไม่ใช่ยังไม่ได้ พี อาร์ เนี่ย มันลำบากนะฮะ เราก็เลยอยากได้ พี อาร์ เพื่อที่จะได้อยู่ แบบ อิสระหางานทำอะไรก็ได้ที่นี่แล้วลูกก็ได้เรียนฟรีไปเรื่อยๆ นั่นแหละก็คือว่ากันว่าที่นี่ได้ พี อาร์ ง่าย นั่นแหละเหตุผลที่ผมเลือกมาแคนาดานะครับ โดยสรุปแล้วถามว่าผมมองว่าแคนาดาเนี่ยดีมากจนผมแบบ อยากจะเลือกมาไหม ดีนะครับ แต่ถ้าผมมีอิสระในการเลือกไปประเทศไหนก็ได้ คิดว่าไม่ใช่แคนาดา <laughs> อันนี้อธิบายให้เข้าใจว่าไม่ใช่ว่าแคนาดาไม่ดีหรือแคนาดาดี ถ้าผมมีอิสระ เลือกที่จะไปประเทศไหนก็ได้ เอาสมมติเลือกให้สิบประเทศ ผมมีสิทธิ์ที่จะไปประเทศไหนก็ได้ในโลกนี้สิบประเทศ ผมคิดว่าไม่ใช่แคนาดาแน่นอนนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าแย่นะ อืม มันมีส่วนที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบ สำหรับใครอยากรู้ ตรงเนี้ยว่าผมชอบไม่ชอบอะไร ข้อดีข้อเสียที่เนี้ย ก็คอมเมนต์กันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมมาทำคลิปอธิบายว่าข้อดีข้อเสียของแคนาดาคืออะไร แล้วก็ในมุมมองผมสิ่งที่ผมชอบและไม่ชอบนะฮะ ตอนนี้ผมเดินมาถึงตรงสนามเด็กเล่นนะครับ แถวๆที่ผมอยู่ เมื่อกี้ก็คือเป็นเป็นลักษณะป่ามีลำธาร ต้นไม้ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ สองต้นนี้เป็นซากุระ สาม สี่ สี่ต้นนะครับ เป็นต้นซากุระ ช่วงที่ซากุระออกดอกนี่คือเต็มต้นนะครับ เหมือนประเทศญี่ปุ่นเลยนะ คานนี้ก็เป็นเอาไว้ทำกิจกรรมนะฮะ ช่วงนี้ผมจะเห็นเขาเล่นเคนโดกัน ส่วนตรงนี้จะเป็นสวนน้ำนะครับ ที่เห็นนะฮะ เขาจะเปิดให้เล่นในช่วงหน้าร้อนนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะฮะ หน้าร้อนที่นี่ก็ตั้งแต่ สามสิบ องศา สามสิบ กว่า ถึง ยี่สิบ ต้นๆ ยังนับเป็นหน้าร้อนอยู่นะครับ ให้กดตรงที่เสาเนี่ยแล้วน้ำมันก็จะออกมานะครับ ด้านหลังผมก็คือเป็นเครื่องเล่นของเล่นเด็กนะฮะสำหรับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เสริมพัฒนาการเด็กโดยรวมแล้วรายละเอียดเหมือนกับที่ห้างตามห้างในไทย ก็ประมาณเมกะบางนานะฮะประมาณนั้น ตรงนี้เป็นสนามบอลนะฮะ สนามบอลแบบเล่นบอลด้วยเบสบอลด้วยนะครับ มีที่นั่งให้นั่งนะฮะแล้วก็ตรงที่เห็นเป็นพุ่มเขียวๆเนี่ยคือ มีลูกเบอร์รี่นะฮะมีลูกเบอร์รี่ให้เก็บกินอารมณ์เหมือนถ้าอยู่แถวภาคอีสานก็หมากเล็บแมว แต่ว่ามันเยอะกว่าหมากเล็บแมวบ้านเรานะฮะ เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ แบบอย่างนี้ก็คือเริ่มแห้งแล้วนะฮะ แบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนนู้นที่เป็นลูกดำๆเนี่ยอยู่สูงๆนี่นะครับ อันนี้ลูกเบอร์รี่อาจจะใกล้จะหมดแล้วนะ มันออกมาประมาณถ้าผมจำไม่ผิด สามสี่ เดือนแล้วนะครับออกมาอยู่เรื่อยๆมันเริ่มจะหมดซัมเมอร์เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะ ไม่มีหมดแล้ว นะครับ ตรงนี้นะฮะเดินมาเจอที่เป็นพุ่มแบบนี้นะ นี่นะครับ ลูกเบอร์รี่ นี่คือสภาพแวดล้อมแถวๆที่ผม นี่คือสภาพแวดล้อมแถวๆที่ผมอยู่นะครับนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ผมอยากมาทำงานที่นี่เพราะว่าลูกผมจะได้เรียนนะฮะเรียนฟรีในที่ที่สภาพแวดล้อมดีนะครับเหมาะแก่การเติบโตของเด็กๆนะครับแล้วก็อากาศดีนะฮะ การศึกษาดีนะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะ มันก็คงมีที่อื่นที่ดีกว่านี้แหละอีกอย่างที่สำคัญคือ จุดที่เราอยู่ที่นั่นดีไหมนะครับอย่างเช่นถ้าผมมาทำงานแล้ว งานผมไม่ดีรายได้ไม่ดี บริเวณที่ผมอยู่ไม่ดีอันนั้น คงไม่นับว่ามาแล้วดีนะฮะจุดที่เราอยู่ด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเราอยู่ที่ไทย รายได้เราดี เราอยู่ในหมู่บ้านดี โอเคอันนั้นคือชีวิตเราดีนะฮะ ถ้ามาอยู่ที่นี่แล้วลำบากก็คือถือว่าไม่ดีแต่ต้องบอกว่าที่เห็นทั้งหมดที่ผมเดินผ่านมาเมื่อกี้ สังเกตดูนะครับว่าถ้าเป็นที่ไทยเนี่ยมันจะคล้ายๆกับหมู่บ้านจัดสรรนะฮะที่ผมเดินอยู่เนี่ยนะ แต่สำหรับที่นี่นะครับ แทบไม่มีหมู่บ้านจัดสรรเลยนะ มันคงมีแหละแต่ผมไม่เห็นที่นี่คือ มันเป็นแค่ บ้านคนแบบเปิดเลย เปิดเลยแบบเหมือนเราเข้าไปในซอยลาดพร้าวสิบแปด ยี่สิบอะไรแบบเนี้ยอารมณ์แบบอย่างนั้นนะฮะ คือมันเป็นอย่างนี้เลย ดูเหมือนหมู่บ้านจัดสรรนะแต่ไม่ใช่นะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนก็คือจะมีฟุตบาทให้เดินแบบนี้นะครับ มีต้นไม้แบบนี้นะฮะ จนทำให้ผมรู้สึกว่า ที่บ้านเราเนี่ยพวกหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเขามาจำลองคุณภาพชีวิตของคนที่นี่ของคนในประเทศแบบเนี้ยไปขายเรานะฮะผมรู้สึกอย่างนั้นเลยนะพอมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นบ้านแบบพวกเนี้ยที่ผมกำลังเดินผ่านนะ ก็จะเป็นแบบ เริ่มจะถ้าเป็นเงินบาทก็ สองสามร้อยล้านบาทแล้วที่ลูกผมบอกว่าเพื่อนนิสัยดีเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่า เป็นลูกคนรวยด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นนะอันนี้ผมเดานะครับลูกคนรวยอาจจะแย่ก็ได้นะฮะอันนี้เดาเอาถ้าเกิดตามตามแบบที่บ้านเราแล้วเนี่ย ยิ่งโรงเรียนดี แพงส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเกเรนะฮะเออไม่ได้บอกว่าทุกคนไม่เกเรนะอย่างที่เรารู้กันแหละนะฮะแต่ถ้าใครคิดอีกอย่างก็ไม่เป็นไรครับคอมเมนต์ได้นะฮะที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยจริงๆมันมีรายละเอียดอีกเยอะมากนะฮะที่ทำให้ผมเลือกมาทำงานที่แคนาดานะครับทั้งหมดที่ผมมาทำงานเนี่ยนะครับคือมาเพื่อ ให้ลูกได้เรียนแล้วก็มีโอกาสได้ พี อาร์ นะฮะ แต่ไม่ได้มาทำงานหาเงินอันนี้ผมกำลังเดินผ่านบ้านหลังพันกว่าล้านพันกว่าล้านบาทนะ เป็นบ้านศิลปินนักร้องของที่นี่ที่ผมมาเนี่ยไม่ได้มาทำงานหาเงินมาทำงานเพื่อให้ลูกได้เรียน นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่า ผมทำงานคนเดียวนะครับผมเป็นช่างสักก็จริง รายได้ถือว่าดีกว่าอาชีพทั่วไปนะครับแต่มันไม่ใช่อาชีพไม่ใช่งานประจำที่มีรายได้แน่นอนแล้วก็ผมทำงานคนเดียวเพิ่งมาผมอายุสี่สิบกว่าแล้วแล้วมาเริ่มต้นใหม่ในประเทศที่ผมไม่ได้มีฐานลูกค้าเป็นของตัวเองแล้วก็ไม่ใช่ประเทศที่คนนิยมสักมากถ้านิยมสักจริงๆก็ต้องเป็นแบบคล้ายๆอเมริกาหรือออสเตรเลียแบบนั้นนะหมายความว่าผมจะมีรายได้น้อยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ผมรู้อยู่แล้วไม่ได้มาเก็บเงินกลับไทยไม่ได้มาเก็บเงินส่งให้พ่อแม่ผมมาเพื่อให้ลูกได้เรียนแล้วมีโอกาสได้ พี อาร์ นั่นน่ะคือเหตุผลการมาทำงานของผมนะครับ รายได้สักที่เนี่ยนะครับมันไม่พอกับ ค่าใช้จ่ายผมที่มีลูกสองคนแล้วก็ภรรยาอีกหนึ่งคนนะครับ คนไทยที่มาที่นี่นะครับจะมีอยู่สอง option มาทำงานนะครับซึ่งยากมากกว่าที่เราจะ ได้เขาเรียกว่ามีมีคนรับเรานะฮะยากมากเพราะอะไรเพราะว่าเขารับคนในประเทศก็ได้หรือถ้าเราเก่งจริงเขาก็รับ แต่ว่าคนในประเทศเขาเก่งก็เยอะหรือคนชาติอื่นก็เยอะเพราะฉะนั้น option เนี้ยก็คือ option ที่ผมมาก็คือสมัครงานแล้วก็มาที่นี่มีโอกาสยากมากแล้วก็ ถึงเขาจะรับ ก็ต้องไปขออนุญาตกับเขตที่อยู่ตรงเนี้ยว่าคนที่มาเนี่ยมีประโยชน์พอไหม ถ้าไม่พอคือแบบว่ารับคนที่นี่ดีกว่านะครับของผมนี่ก็คือเหมือนดวงด้วยเหมือนดวงเขาขาดคนนะครับ ต่อมาก็อีก option หนึ่งที่คนคนไทยนิยมมาก็คือมาเรียนนะครับ แล้วก็จะมีสิทธิ์ได้ทำงาน แต่คนที่เรียนเนี่ยเขามาเรียนแบบเป็นอนุปริญญาหรือปริญญาเขาก็จะเรียนจริงจัง เพราะเขาต้องการเรียนให้จบ แล้วก็มีสิทธิ์ทำงานนะครับ มีสิทธิ์ทำงานแล้วก็มีสิทธิ์ขอ พี อาร์ ทีนี้คนที่มาเรียนแบบเนี้ยเขาจะไม่มีเวลาทำทำงานหาเงินนะครับ คืออย่างยกตัวอย่างออสเมื่อก่อนนะเท่าที่ผมรู้เนี่ยมาเรียนเพื่อทำงานนะครับ แต่แคนาดามาเรียนเพื่อให้จบแล้วให้ได้อยู่ที่นี่นะครับ โดยที่ทำงานได้นิดหน่อยนะฮะ แล้วค่าเรียนเนี่ยเป็นล้าน ตรงนี้แหละผมถึงบอกว่าเขาเรียกว่าเรายอมลำบาก ยอมมีรายได้น้อย น้อยลงอยู่ในประเทศที่ คือไม่ใช่ประเทศของเราอะเพื่อที่จะมีสิทธิ์ได้ พี อาร์ จะมีอีกก็คือคนที่มาที่เนี่ย ถ้ามีคนติดตามนะครับ แบบว่าภรรยาเรียนหรือสามีเรียน ก็ให้อีกคนทำงานได้ อันนี้จะทำงานได้เต็มเวลา จะมี Open Work Permit อันนั้นก็คือโอเค ก็จะมีรายได้มาหักลบกับค่าเรียนนะครับ แต่มันก็ มันอาจจะไม่พออาจจะไม่ถึงกับอยู่สบายนะครับ เหมือนกับเป็นรายได้เสริม ก็คือโดยสรุปแล้วคนที่มาเรียนนี่คือเรียนเพื่อให้เรียนจบแล้วจะได้ทำงานแล้วจะได้อยู่ เดินมาไกลแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูวิวที่นี่นะครับ อารมณ์คล้ายๆกับหมู่บ้านจัดสรรในไทยที่เป็นหมู่บ้านแพงๆนะ ที่อธิบายแบบนี้นะครับว่าผมมาทำงานเนี่ยไม่ได้มาทำงานเพื่อหาเงินเก็บเงินนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่คนที่มานี่นะครับ ก็จะจำภาพว่าคนมาต่างประเทศเนี่ยมาหาเงินนะ แล้วก็ต้องมีเงิน คือมันไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมดนะครับ ผมอธิบายเพราะว่าเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด พอผมบอกว่าไม่ได้มาทำงานเพื่อหาเงินนะ เฉยๆ แต่ไม่ได้อธิบายว่าแล้วไม่ได้หาเงินเนี่ย คือมาทำอะไร คนก็จะแบบ อ่ะ มึงรวยเหรอ ไม่ได้มาทำงานหาเงิน แล้วมึงมาต่างประเทศทำมะเขืออะไร อ่ะ ผมก็เลยต้องอธิบายว่าผมมาเพื่อให้ลูกได้เรียนนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ พี อาร์ ในอนาคตนะครับ จริงๆ คือจะบอกว่าแค่ลูกผมได้เรียนฟรีเนี่ยสองคนนะครับ ปีละ สองแสนกว่าบาทนะครับ ตกเดือนละ สองหมื่น นะครับ ประหยัดไปแล้วเดือนละ สองหมื่น นะ แล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าประกันประมาณปีละ สี่หมื่น กว่าบาท ลูกผมสองคนนะ ก็เป็น แปดหมื่น กว่าบาท อีก แปดหมื่น กว่าบาท ผมกับภรรยาอีกประมาณ สี่หรือห้าหมื่น ผมจำไม่ได้ เบ็ดเสร็จนี้เท่าไหร่อ่ะ สองแสนกว่า บวกประกันลูกสองคนเป็น สามแสน บวกผมอีกเป็น สี่แสน ตกเดือนหนึ่งนี่เกือบ สี่หมื่น เมื่อหาร สิบสอง แล้วค่าเช่าที่เนี่ยของผมเนี่ย เจ็ดหมื่น นะครับ แพงมาก ค่าเช่าที่นี่แพงมาก ผมไม่ได้เลือกแพงนะ แล้วก็ไม่ได้เลือกถูก แต่ว่าค่าเช่าที่เนี่ย ที่จะอยู่แบบครอบครัวได้แพงมากนะครับ ก็เหมือนไปจ่ายค่าเช่าห้องได้นะฮะ แล้วก็ทำงานได้นิดหน่อย เอามาเป็นค่ากินอยู่นะครับ เนี่ยแหละคือชีวิตคนไทยในต่างประเทศนะฮะ ไม่ง่ายอย่างที่แบบภาพจำหรือเขาคิดกันนะครับ ไม่ใช่แค่คนบ้านเราที่ไม่ได้มาอย่างเดียวนะ ที่แบบว่าคิดว่าคนที่มาทำงานต่างประเทศเนี่ย คือมาแล้วมาหาเงินแล้วก็ต้องมีเงินรวยขึ้นหรืออะไรเงี้ย ไม่ใช่แค่คนไทยนะ คนที่นี่บางคนก็คิดแบบนั้นนะครับ คิดว่าเราอยู่ที่ไทยเนี่ยแล้วไม่ค่อยมีรายได้ แล้วก็เลยมาทำงานที่นี่จะได้มีเงินนะฮะ อย่างคนที่ผมทำงานด้วยเนี่ยเขาเขาก็ถามผมเลยนะ ผมทำงานคนเดียวแล้วไม่ค่อยได้ทำนะ เพราะว่าผมอายุเยอะแล้ว แล้วก็มีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเสื่อมด้วยนะครับ อันนี้แหละคือเหตุผลที่ผมบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจมาทำงานนะฮะ เขาก็ถามผมนะว่าอยู่ๆได้ไง ชอบคิดว่าผมมาทำงานหาเงินนั่นแหละนะครับ อย่างล่าสุดนะครับที่บอกว่าออกจากร้านนี้ไปเนี่ยแล้วจะย้ายไปอยู่ในเมืองเล็กๆนะครับ เพราะว่าผมอยากได้ พี อาร์ ขนาดบอกไปแล้วนะ เขายังเหมือนแบบพอเขาลืมแล้วก็คุยกันไปในวันอื่น เขายังคิดว่าผมย้ายเมืองไปเพื่อประหยัดเงิน คือเขาบอกว่าคนที่เนี่ยไม่ค่อยมีตังค์มาสัก ผมทำอาชีพสักใช่ไหม เขาบอกคนที่เนี่ยไม่ค่อยมีตังค์มาสักต่อราคาอะไรเงี้ย เพราะว่าค่าครองชีพมันแพง เขาไม่ค่อยมีเงิน ก็เหมือนที่คุณน่ะจะย้ายไปเมืองนั้น เพราะว่าจะได้ประหยัดเงิน ผมคิดในใจ <sighs> คือทุกคนถ้าอธิบายคืออะไรหรอ ทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า แล้วไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าใจเหตุผลของเรา ต่อให้เราอธิบายก็ตาม ไม่ใช่ว่าเขาจะเข้าใจ เพราะฉะนั้นเราอาจจะบอกได้ แต่เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ เขาจะคิดยังไงเป็นเรื่องของเขานะครับ อืม ก็คิดว่าผมจะย้ายเมืองเพื่อประหยัดเงิน ถามหน่อยว่าจะประหยัดเงินทำมะเขืออะไรในเมื่ออยู่ไทยถูกกว่านี้นะครับ แล้วเป็นผมมีร้านเป็นของตัวเอง มีลูกค้าคิวรอเป็นปีสองปี ถึงสามปี แทบเขาเรียกสบายอะ่ะ แต่ผมไม่ได้มีลูกค้าแบบทำทุกวันนะ ที่ว่ารอยาวๆนี่ผมไม่ได้ทำทุกวัน เพราะว่าผมทำน้อยนะครับ ก็เลยคิวมันเลยยาว เพราะว่าผมต้องดูแลร้านผมด้วยนะฮะ อ่ะ อันนี้อธิบายก่อนไม่ใช่แบบ บางคนโอ้มีคิวยาวสามปีทำทุกวันบ้าไปแล้ว มันไม่ใช่แบบนั้น เนี่ยเวลาอธิบายมันต้อง มันต้องอธิบายในอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ นั่นแหละ ถ้าผมจะประหยัดเงินจริงๆเนี่ย ผมจะไปอยู่กลางประเทศไปอยู่เมืองเล็กๆทำมะเขืออะไร ค่าเช่าห้องเท่าไหร่อะค่าเช่าห้องประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท สี่หมื่น กว่าบาทนี่อยู่ไทยนี่ก็ได้ประมาณบ้านหลังละ ห้าล้านกว่า หกล้านแล้วนะ แล้วผมมีบ้านเองแล้วอ่ะ ผมจะมาเสียค่าเช่ากลางประเทศคุณเพื่ออะไร <laughs> นะ เพื่ออะไรเราไปเริ่มต้นใหม่ คือมันมีหลายหลายเรื่องแหละ ที่ผมอยู่นี่แล้วผมพอจะจับใจความได้ว่าเขาคิดว่าเรามาทำงานหาเงินนะฮะ เหมือนที่คนบ้านเราคิดนั่นแหละ แล้วก็เหมือนที่คนไทยในต่างประเทศหลายคน มักจะพูดเหมือนกันหมดว่า <laughs> บางคนเขาคิดว่าเรามาแล้วแบบรวย มาทำงานหาเงินมาต่างประเทศแล้วรวย สังเกตไหม ว่าหลายคนอยากมาต่างประเทศแต่มาไม่ได้ ทำไมถึงมาไม่ได้ เพราะไม่มีเงิน เราต้อง เขาเรียกมีเงิน support ตัวเองอะมีเงินจ่ายค่าดำเนินการค่าเดินทาง ค่าอยู่ ค่าเช่า เช่าบ้านที่นี่นะครับ เขาขอ statement คุณด้วยนะ เขาขอหลักฐานทำงาน หลักฐานการจ่ายภาษี หลักฐาน จ่ายเขาเรียกว่าค่าโทรศัพท์ นะครับ คุณจะต้องมีบัตรมีอะไรที่จ่ายค่าโทรศัพท์ด้วย Hi คือจะต้องมีหลักฐานด้วย แล้วก็ statement ว่ามีรายได้เท่าไหร่ มีเงินในบัญชีเท่าไหร่ นะ รายได้ก็คือมีรายได้จากการทำงานเท่าไหร่ ทำงานที่เนี่ย แล้วมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ อารมณ์แบบเหมือนซื้อบ้านเลยอะนี่ขนาดเช่านะ เหมือนซื้อบ้าน แล้วเมื่อเขาตรวจหลักฐานเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะได้เสมอไปนะ อาจจะเป็นคนอื่นได้ก็ได้นะครับ เพราะคนเขาแย่งกันเช่าเยอะนะฮะ แต่มันก็ไม่เยอะขนาดที่แบบว่า แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร จะไม่ได้ที่เช่าขนาดนั้นนะฮะ คือ มันเยอะแบบว่าเห็นห้องที่เราชอบเนี่ย ให้เผื่อใจไว้ เราอาจจะไม่ได้แค่นั้น ไม่ได้หมายความว่าจะหาห้องเช่าไม่ได้เลยนะครับอ๋อนี่ก็คือ เหตุผลที่ผมเลือกมาแคนาดานะครับ ก็คืออยากให้ลูกได้ อยากให้ครอบครัวผม ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับ อยากให้ลูกได้เรียนในที่ที่การศึกษาดี การสอนดี นะครับ ไม่ได้สอนให้เรารักใครที่เราไม่รู้จัก ไม่รักไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะฮะ ไม่บังคับ ไม่ ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรนะ พูดเยอะเดี๋ยวไม่ได้กลับไทย ไม่ใช่ ไม่ได้กลับไทยไม่ว่า กลัวพูดเยอะแล้ว ต้องกลับไทยแต่แม่งกลับไม่ได้ กลับไปแล้วแบบซวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> เข้าใจไหมคนดูที่ดูอยู่เข้าใจผมไหมเนี่ย ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้วนะครับ พระอาทิตย์กำลังตกที่นี่พระอาทิตย์ตกช้ากว่าบ้านเรา แล้วแต่ช่วงนะ บางช่วงก็ตกสามทุ่มกว่าพระอาทิตย์ถึงตก บางช่วงก็สี่โมงเย็นพระอาทิตย์ตกคือแล้วแต่แล้วแต่หน้านะครับ เหมือนบ้านเราก็มีหน้าร้อนกับหน้าหนาว หน้าหนาวก็คือมืดเร็ว แต่ที่นี่จะมืดเร็วกว่าบ้านเราไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ข้อจำกัดของผมนะครับก็คือ ผมอยากได้งาน ที่อยู่ในเมืองที่ผมมีโอกาสได้ พี อาร์ ผมไม่ได้อยากได้งานเพื่อจะมีงานทำเฉยๆนะครับ ตรงนี้แหละคือข้อจำกัดที่ยากมาก ข้อจำกัดของคนที่รับผมเข้าทำงานทำงาน ที่จะต้องขอใบอนุญาตจ้างงาน ใบอนุญาตทำงานให้ผมสองใบนั้น ใช้ทั้งเงินใช้ทั้งเวลา มันเป็นข้อจำกัดในข้อจำกัด นะครับ เนี่ยแหละผมถึงบอกว่าผมไม่ได้มาทำงานเพื่อหาเงิน มาทำงานเพื่อให้ลูกได้เรียนแล้วมีโอกาสได้ พี อาร์ ถ้ามาทำงานเฉยๆเพื่อให้ลูกได้เรียนถามว่าคุ้มไหมก็ไม่คุ้มเพราะว่า รายได้มันไม่พออาชีพช่างสักนะมันไม่ใช่อาชีพที่มีมันมีรายได้เยอะ ต่อเวลาที่ทำแต่มันไม่ได้มีรายได้ตลอดแล้วนี่ไม่ใช่ประเทศที่คนนิยมสัก ถ้าอย่างประเทศอเมริกาออสเตรเลียเนี่ยจะมีลูกค้าผมอยู่นะครับถ้าไปอย่างนั้นก็คือสบายแต่ไปแล้ว ก็ไปหาเงิน ไม่ได้เป็นคนของเขา หาเงินเสร็จก็กลับบ้าน ถ้าจะหาเงินก็อยู่ไทยแล้วก็ประหยัดหน่อยง่ายกว่านะครับก็ต้องขอบคุณ อีมาล่าแทททูซัพพลายนะครับที่สนับสนุนเข็มสักแล้วก็เครื่องสักให้ผมแต่ช่วงนี้ไม่ได้สัก ผมไม่ได้สักเพราะว่า เพราะว่าไม่มีร้านที่อนุญาตจ้างงาน อยู่ดีๆเราไปสักโดยที่เขาไม่ได้อนุญาตจ้างงานให้เราเนี่ยเราไปทำทำไม่ได้นะ ต้องมีใบอนุญาตจ้างงานแล้วก็ทำในที่ที่เขาอนุญาตนะครับถึงจะทำได้นะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อจำกัดหนึ่งเห็นไหม สองเดือนเนี้ย ผมก็จะไม่มีรายได้ที่นี่ก็ต้องอยู่ไปเพลินๆนะครับขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการติดตามวิดีโอใหม่ของผมด้วยนะครับตอนนี้ขอตัวไปก่อนนะฮะ